การดักซุ่มโป่งทิมทึ่มทิมตีแทงจึกจึกจังหวะนี้ยังไงเลือดแดงขนาดนี้
I kill for a living.
ก็ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nutty share everything นะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม อาร์ โอ วี หรือเกม Arena of Valor กับตัวละคร Veres โอ้โห สำหรับมือใหม่ที่เล่นตัวละครนี้นะฮะ สามารถออกของแบบกึ่ง damage กึ่งแทงได้เลยนะ ไม่ ว่าจะเป็นอุปกรณ์ป้องกันหรือ
Often have scarlet dreams that are full of blood.
อุปกรณ์โจมตีก็อย่างละสักสองชิ้นก็ถือว่าใช้ได้นะ แต่สำหรับวันนี้ผมจะมาออก damage ล้วนเลยก็ว่าได้ เน้นการกระซวกเป็นหลักนะฮะ ไม่เน้นการแทงหรือการรับ damage ให้เพื่อนใดๆทั้งสิ้น เอาละข้างล่างเหมือนจะมีประเด็น ยังไง ยังไง นี่ไงตี ตี แทง จึ๊ก จึ๊ก โอ้โห flicker หลบ แม่ ulti เข้าไปทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมเอ้ย เพื่อนไม่เอานะ โอ้ถ้าเพื่อนเอานี่ได้อยู่หรือเปล่า ไม่รู้ ไปทั่ว รอมาครับ ยังไง เพื่อน ดึง จึ๊ก ตี ตึก เออ เป็นไงล่ะ ดึงแล้วตีแล้ว punish นะฮะโอ้โห เอาละฮะ เดี๋ยวเราไป
Often have scarlet dreams that are full of blood.
รอฝั่งนู้นเลยฮะ ตีมังกรฮะ Abyssal Dragon ตีไหมฮะ อือหือ ตรงกลางหายนะ ล่างล่างก็หาย ไม่รู้เขามาอยู่ตรงกลาง กลางหรือมามาแล้วครับ อาร์ อี ข้างบน มาฮะ จังหวะนี้
Use them.
เอายังไงดีตรงกลาง
What a shame.
เอาไหมย้อน ถึงไหมย้อนเดินสักที ย้อนโอ้ ulti ไม่มี อืมได้อยู่ นี่ไง แทง ยังไง ยังไง โอ้ ulti ยึก มา เอาไหมอะเอาอีก เอาอีกไล่ล่างเหรอ เตียวเซียน แทง แทง เจอซุ่มโป่ง ยิง ตึ๊บ แทง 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 เอาตี เกือบแตก ใครเห็นเขาว่าตายจังหวะนี้ ยังไง ยังไง อาร์ โอ อี
Those with brains don't often use them. What a shame.
มาฮะตรงกลางเตียวเซียน เตียวเซียนเหรอ มีโล่นิ่งปลดก่อนทีนึง ยังไง โอ้ ulti เฉย ulti เฉย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเอาไหมล่ะ เพื่อนเอาไหม ไม่กลับเหรอ เอาสิ รอมารอมา ยังไง แหลมหน่อยไหม โอ้ย ไม่เป็นไรฮะ เราตี Dark Slayer ก่อนเลย เอ้ย ตรงกลางเตียวเซียนเขาลึกละ ตีต้องรีบตี Dark ฮัลโหล โอฟอเรนเห็น ขอร้อง ขอร้อง Dark ตัวนี้ต้องเป็นของฉัน เจน ฟอเรน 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 เออ เดินเฝ้าเฉย
That familiar smell.
ดักเลยนี่เตียวเซียนนี่เหมือนจะโลวะ ไม่รู้หลง ลงงี้ เตียวเซียน เตียวเซียน โอ้โห flicker อืมบอกเลยนะ ถ้าไม่มี flicker แหก มาฟ้าอันน่ะจึ๊กจึ๊กว่าไงจะเอาอีกมาสิผลิตไปแล้ว โอ้โห ได้ไหมนั่นแหละผมได้
An enemy has been defeated.
หนีเก่งอะฝั่งนู้นตัววิบวับวิบวับ mobility สูง ค่อนข้างจะไล่ยากสำหรับตัว
An ally has been defeated.
ละคร Veres นะ สำหรับตัวละคร Veres ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีความคล่องตัวมากสักเท่าไหร่ แต่จะเน้นไปที่การจ่าย damage แบบต่อเนื่องแล้วก็สามารถเด้งเลือดตัวเองได้นะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
แนะนำให้ออกของ เป็นแบบ damage ล้วน
super creep กำลังถูกส่งออกไป โจมตี เตียวเซียน ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ultimate. Legendary! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught. An ally has been defeated.
Get away from me! Get away from me! Oh.
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
Feel free to try again. Come hither. I often have scarlet dreams that are full of blood.
Dominating.
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
An enemy has been defeated.
Oh.
Legendary!
Feel free to try again.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Legendary! Your team has destroyed a tower.
I kill for a living.
Dark Slayer has been defeated.
Hmm. That familiar smell. Oh.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
I often have scarlet dreams that are full of blood.
Bloodbath!
Get away from me!
An enemy has been defeated! Legendary! Double kill! Legendary!
Get away from me!
Ace.
Nice assist.
Your team has destroyed a tower.
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Victory!
Uh. Yeah. Uh.